ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของนักศึกษา สถาบันราชภัฏนครราชสีมาอีกเช่นเคย เธอถามข้อต่อไปว่า เพราะเหตุใดพระจึงต้องมีการเข้าปริวาสกรรม เพราะว่าปริวาสกรรมเดิมทีเดียวนะฮะมันเป็นเรื่องปัญหาทางวินัย คือหมายความว่าภิกษุต้องอาบัติเรียกว่าสังฆาทิเศษ มันมีบทบัญญัติทั้งหมดก็สิบสามข้อด้วยกัน ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักๆนะฮะ เช่นว่ามีจิตกำหนัดจับต้องกายหญิงมีจิตกำหนัดพูดเกี้ยวหญิงนะพูดล่อหญิงไอ้เกี่ยวกับเรื่องทางเพศอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะเรื่อง ค่อนข้างจะไม่เหมาะไม่ควรอย่างแรงๆนะสำหรับพระ ท่านก็กำหนดให้เกิดสำนึกแล้วก็บอกความผิดของตัวเองแล้วก็ขอมานัตก็เรียกว่าประพฤติมานัต ประพฤติมานัตแล้วการอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าอยู่ปริวาสกรรมในขณะประพฤติมานัตที่จริงจะเรียกว่าประพฤติมานัตส่วนใหญ่นะ มันมีเงื่อนไขอยู่เยอะ รวมๆแล้วก็คือการเข้าปริวาสกรรม ทีนี้จากการพบ ในระยะหลังเนี่ย คือที่รู้มาเดิมก็รู้เฉพาะเรื่องเรื่องตรงนี้นะฮะเรื่องเรื่องอยู่กรรมก็เรียกว่าอยู่กรรมนะฮะ อยู่กรรมหรือประพฤติมานัตหรือเข้าปริวาสก็ใช้คำอย่างนี้ เขาบอกส่วนหนึ่งมันอยู่ในฮีตสิบสองทางฝั่งลาวอยู่ทางภาคอีสาน แล้วเลยกลายเป็นการผสมผสานเวลานี้เลยเอานิยายอะไรไม่ค่อยได้แล้วว่ามันมันคล้ายๆผสมผสานอาศัยเป็นเครื่องมือ อาศัยเป็นเครื่องมือในการ ฝึกปรือพระอารมณ์พระ เพราะว่ากฎของปริวาสกรรมนั้นเป็นกฎเหล็กนะฮะหมายความว่าทุกคนเนี่ยละเมิดไม่ได้เลย ถ้าไปขอ เอ่อ ขอมานัตขอประพฤติมานัตอยู่ปริวาสกรรมในขณะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมันใช้กฎเหล็กได้ สามารถควบคุมบังคับบัญชาคนเป็นพันๆได้นะแต่ว่า ไปดูวิธีทำแล้วเนี่ยมันยังยังไงไม่รู้นะเคยไปเตือนเขาหลายทีบอกว่ามันจะเอาอะไรมันน่าจะเอาสักอย่างเนาะ เพราะว่าที่ทำไปเนี่ยถ้าแนวจริงๆแล้วมันมันมันเงื่อนไขกฎเกณฑ์ทางพระวินัยมันมีอยู่อีกเยอะเลยที่มันไปมีปัญหา ก็จากที่พบมาเนี่ยท่านก็ใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมพระแล้วก็เอามาฝึกอบรมแล้วให้ความรู้ทางวิชาการ นะในขณะเดียวกันก็ทำตัวเองให้บริสุทธิ์จากอาบัติไปด้วยนะฮะ เป็นวัดปฏิบัติที่ถือกันมาก แล้วก็เบอร์นี้บางทีเป็นกิจกรรมหากินไปหน่อยก็ดูรู้สึกรู้สึกจะน่าเกลียดนะเป็นกิจกรรมในหากินไป ก็สรุปว่าจริงๆเดิมทีเดียวนะเป็นเรื่องของการออกอาบัติคือทำตัวเองให้บริสุทธิ์จากอาบัติ แล้วต่อมามันก็ไปสมผสานกับฮีตสิบสองนะในฮีตหนึ่งในฮีตสิบสองในของทางภาคอีสาน แล้วก็ เวลานี้ใช้เป็นเครื่องมือในการฝึกปรือคนในการควบคุมพฤติกรรมของคนในการแสวงหาผลประโยชน์หลายๆเรื่องนะฮะ แต่สรุปว่าเป็นกุศลเจตนาส่วนมากเนี่ยเป็นกุศลเจตนา ถ้าเราไม่ไปติดใจประเด็นปลีกย่อยอะไรมากเกินไปก็เป็นกุศลเจตนาแต่ถ้าปรับเปลี่ยนให้มันมันชัดเจนนะนะ ชัดเจนก็จะจะได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น หมายความว่า ถ้าเป็นอาบัติก็ทำตัวเองบริสุทธิ์จากอาบัติแต่ถ้าจะเข้าเจริญวิปัสสนาก็คือวิปัสสนาคือแยกกันให้ชัดนะ มันก็ปนๆกันรู้สึกว่าทำให้ถูกต้องจริงๆได้ยากนะ เพราะในเงื่อนไขของพระวินัยก็เรียกว่าสวาโสอยู่ร่วมวิปวาโสอยู่ปราศเนี่ยมันผิดทั้งหมดเลย อยู่ร่วมกันกับสงฆ์อื่นก็ไม่ได้อยู่ปราศจากสงฆ์ก็ไม่ได้นะมีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไขมีวัดปฏิบัติแยะ ท่านกำหนดตัวหลักๆไว้ทั้งสิบ สิบแปดข้อด้วยกัน ก็ต่อไปท่านเธอถามว่าเพราะเหตุใดท่านจึงออกบวชและสิ่งที่คิดว่าบาปที่สุดในชีวิตของท่านคืออะไร คือการออกบวชเนี่ย ถามว่าการส่วนตัวก็ออกบวชตามประเพณีนะ เพราะว่า คือคติของไทยเราก็ถือว่าเออต้องบวชลูกผู้ชายทุกคนต้องบวชแล้วก็อย่างที่บ้านมาเองมันก็มองไปในแนวว่า ถ้าบวชเณรเนี่ยจะโปรดได้เฉพาะแม่ ต้องบวชพระด้วยจึงโปรดได้พ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรต่ออะไรเนี่ยนะเพราะงั้นพออายุเราถึงครบบวชเขาก็จับไปบวช เราก็มีเหตุผลอะไรก็ถามอะไรก็เขาก็อธิบายอย่างนั้นนะ แต่ความคิดอยู่อะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องในตอนหลัง คือเราคิดเทียบเคียงเรากำหนดสถานะของเรา เราควรจะอยู่ตรงไหนจึงจะใช้ชีวิตแต่มันคุ้มค่าเท่าที่เราจะใช้ได้นะ ในฐานะที่เป็นคนเล็กๆคนหนึ่งได้เกิดมาในโลกประเดี๋ยวประดาวแล้วก็จะตายแล้วนะจะอยู่ยังไงก็เห็นว่าเราถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะทำงานอะไรได้เยอะพอสมควรเพื่อศาสนาแล้วก็เพื่อตัวเอง ไอ้บาปที่สุดเนี่ย ที่จริงมันคือคือพวกอนันตริยกรรมนะฮะบาปหนักที่สุดเนี่ย ก็เป็นอนันตริยกรรม แต่ถามว่าที่ในความรู้สึกของตัวเอง ก็คือการที่ตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วก็เราไม่ได้ตามเป้าหมายตามที่เราตั้งใจจะทำนะฮะ ก็มีเรื่องเป็นอันมาก ที่คิดว่ามันก็น่าจะทำได้มากกว่านั้น แต่ก็ทำไม่ได้ แล้วก็เป็น ความรู้สึกเสียดายรู้สึกว่าสูญเสียโอกาสไป แล้วก็ ก็พยายามทำมาแล้วกันนะฮะไม่ต้องไปติดใจอะไรกันขนาดนั้น ถามว่าถ้าเราไม่ได้ฆ่าสัตว์แต่เรานำสัตว์นั้นมาประกอบอาหารจะเป็นการผิดศีลหรือเป็นบาปหรือไม่นะก็หมายความว่า นำมาประกอบอาหารใน อะไรในฐานะเป็นเนื้อนะฮะเนื้อเป็นปลาเป็นเนื้อที่มันตายแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวนะ คืออย่าลืมว่า เราอย่าไปยึดโยงให้มาก ถ้าโยงมากแล้วมันไม่ต้องทำอะไร นะมันจะไปเกี่ยวข้องอะไรทั้งหมดเลยมันหมายความว่าเออ ถ้าคนมาอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นบาป แม้แต่ข้าวเนี่ยมันก็มีคนตายเยอะนะมีสัตว์ตายเยอะนะข้าวเนี่ยข้าวแต่ละคำที่เรากินเข้าไปเนี่ยแมลงตายเยอะนะกว่าจะมาถึงปากเราเนี่ยผักแต่ละอะไรแต่อะไรก็มีสัตว์ตายนะแต่เราอยู่นอกอ่ะเราต้องการเราต้องตัดตอนตรงนั้น เพราะฉะนั้นท่านใช้ว่าเจตนาเป็นวัฏกะเจตนาเป็นเจตนาในการฆ่า เราไม่ได้มีเจตนาฆ่าก็จบกันตรงนั้น เขาเรียกว่าเนื้อตรงนี้เขาเรียกว่าวัตมังสะคือเนื้อเนื้อปลาที่มันมีอยู่ในท้องตลาดธรรมดาธรรมดาแล้วก็ที่จริงมันมันก็เป็นอาหารนะฮะมันไม่มันไม่เป็นสัตว์ไม่เป็นปลาอะไรเพราะมันตายแล้วนะฮะ ตายแล้วตรงนี้ไม่บาปแต่ว่าไม่จะไปให้นัยยะ นัยยะเขา ถึงจะซื้อเห็นปลาเป็นบอกโอ้ไม่เอาปลาเป็นเนี่ย ไม่ซื้อ ก็คล้ายๆก็บอกเขาฆ่าอยู่ในทีแม่ค้าก็จับหักคอให้ ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ก็แย่หน่อย อ่ะก็เอาแต่ว่าถ้ามันถ้ามันเป็นเนื้อเป็นปลาที่มันตายแล้วแล้วก็วางขายในตลาดปกติ เราว่าปรุงเป็นอาหารก็ไม่บาป ข้อต่อไปถามว่า อยากทราบว่าทำไมคนเราต้องมีกรรมติดตัวมาด้วย ก็ในเมื่อเราก็เราตายก็น่าจะชดใช้กรรมให้หมดแล้ว แล้วค่อยมาเกิดพูดไปเล่น คือกรรมหมดมันก็ไม่ต้องเกิดเลย คือคนที่หมดกรรมนะฮะ คนที่หมดกรรมมีพระอรหันต์เท่านั้นเอง พระอรหันต์เราเรียกชื่อหลายชื่อ เรียกปุญญาปาปะปะหิโนแปลว่าผู้ละบุญและบาปได้แล้ว เรียกว่าผู้มีสติสมบูรณ์เรียกว่ามีปัญญาสมบูรณ์เรียกว่าหมดอาสวะเรียกอะไรได้เยอะเลยเรียกว่าอนุพุทธะเรียกว่าสาวกะพุทธะเรียกท่านได้เยอะ แต่สรุปแล้วก็คือว่าคุณลักษณะเหล่านั้นชื่อเหล่านั้นนะนะ มันสะท้อนความสมบูรณ์ของปัญญาสมบูรณ์ของความความบริสุทธิ์สมบูรณ์ด้วยความเมตตากรุณาภายในจิตใจของท่านแล้วก็มีชื่อเรียกออกไปเยอะแยะไปหมดเลย การที่เราหมุนเวียนเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ผมได้ยินคำว่ากัมมุนาวัตติโลโก นะสัตว์โลกมันก็หมุนไปตามกรรม หมุนวนในสังสารวัฏสุขบ้างทุกข์บ้างดีบ้างไม่ดีบ้างเสื่อมบ้างเจริญบ้างอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเรื่องกรรมในแต่ละขณะกรรมมันผูกพันในชีวิตเราในแต่ละขณะได้ทำไปนะ เพราะกรรมคือเจตนาที่เราขาดทำลงไปพูดลงไปแม้แต่คิดออกไปมันก็เป็นเหตุเป็นผลที่ให้เกิดผลในขณะนั้นๆอยู่แล้ว เพราะงั้นถ้าเราหมดกรรมแล้วก็ ก็ก็ไม่ต้องเกิดนะฮะหมดกรรมก็แสดงว่าต้องหมดกิเลสนะเพราะว่ากรรมนะมันเป็นผลสืบเนื่องมาจากกิเลส ถ้าคนเราหมดกิเลสแล้วก็คือว่าหมดกรรมแล้ว มันหมดด้วยกันมันเหมือนกับอะไรล่ะ ไฟหมดแล้วก็แสดงว่าร้อนหมดแล้ว มันหมดด้วยกัน ถ้ามีเขาก็มีอยู่ด้วยกัน ข้อต่อไปถามว่า เมื่อเราฆ่าสัตว์เพื่อจะนำไปประกอบอาหารเราจะบาปหรือเปล่าและถ้าบาปทำอย่างไรให้บาปนั้นลดน้อยลง คือมีสองตอนนะฮะที่จริงก็เหมือนกับข้อก่อนคล้ายๆข้อก่อนเมื่อเราฆ่าสัตว์ เพื่อจะนำไปประกอบอาหารเราจะบาปหรือเปล่าอันนี้บาปนะฮะ แล้วและถ้าบาปจะทำอย่างไรให้บาปนั้นลดน้อยลงโอ้ยเดี๋ยวนี้มันสบายจะตายครับ มันไม่เหมือนโลกยุคโบราณเนี่ยนะสมัยเดี๋ยวนี้มีอาหารสำเร็จรูปเยอะในท้องตลาดมีเนื้อปลาอะไรต่ออะไรที่สำเร็จรูปแต่เขาเพกไว้เป็นถุงๆอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่ต้องยุ่งอะไรเลยนะ คือยังนึกว่ายุคสมัยนี้คนไม่จำเป็นต้องผิดศีลข้อไหนเลย อยู่ได้ฮะ และอยู่สะดวกสบายมันผิดกับต่างจังหวัดนะ ต่างจังหวัดบางทีเราอยู่ไม่ได้นะ อยู่ยังไม่ได้เช่นเช่นสมมติว่า อยู่ข้างนอกไปเนี่ยไม่มีตลาดมีอะไรมันต้องหาต้องจับสัตว์กินก็ต้องบาป แต่บาปแบบนี้มันไม่แล้วนะเงื่อนไขตรงนั้นไอ้ลองสังเกตเถอะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วทำไมอ่ะ ทำไมจะต้องฆ่าทำไมต้องลักทำไมต้องละเมิดทางประเวณีทำไมต้องโกหกทำไมต้องดื่ม มันไม่มีความจำเป็นอะไรเลย จริงๆแล้วศีลห้าปัจจุบันรักษาง่ายนะ ถ้าคนตั้งใจจะรักษาแล้วรักษาง่ายโดยเฉพาะที่มันมีปัญหาก็คือเรื่องของการฆ่าสัตว์มาเป็นอาหาร แล้วกับการดื่มนะการลักการดื่มเนี่ยลักก็ไม่จำเป็นนะ เราจะ ไม่จำเป็นจะต้องไปทำบาปอะไรเราก็อยู่กับเราได้ เพราะงั้นถ้าจะให้บาปน้อยก็คือก็คือเนี่ยก็ซื้อเนื้อธรรมดาเนี่ยนะมันไม่ต้องบาปเลยดีกว่าดีกว่าบาปน้อยฮะ ดีกว่าบาปน้อย เพราะการฆ่าทุกชนิดยกเว้นฆ่ากิเลสบาปทั้งนั้นนะ ข้อต่อไปเธอถามว่าไง ถ้าที่บ้านมียุงเยอะและใช้ยาฉีดกันยุง เอ่อฉีดยุงจะบาปเท่าเท่ากับตบยุงหรือไม่นะครับ คือถ้ากันย้ายถูกยุงนะ ถ้าการย้ายถูกยุง คือว่าพอยุงได้กินนะเขาหนีไปเองอันนี้ไม่ไม่ได้แปลกอย่าย้ายถูกตัวเขาอย่าไปฉีดได้ถูกตัวเขา แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะ เวลานี้มันก้าวหน้าไปเยอะแล้วมันมีมุ้งลวดมันมีอะไรมันมียาที่จะทำให้ยุงจุดขึ้นแล้วยุงมันก็หายไปเลย ไม่จำเป็นจะต้องฆ่าเคออะไร หรือว่ามีกุศลเจตนาจะสละเลือดเป็นทานบ้างก็ดีเหมือนกัน ก็ที่จริง คือสภาพตรงนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ เด็กอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะฮะเจอสภาพตรงนี้ ก็ควรควรควร ควรหลบหลบ ควรหลบหลบอย่าไป ถึงก็ไล่ตบยุง ไล่ตบยุงไล่บี้มดไล่ บี้เลือดอะไรเนี่ยก็เกินไปนะฮะ คือคือทำยังไงว่ามันลดบทบาปใช่บ้างอย่าไปเพิ่มเพิ่มบาปไปมากเกินไป ข้อต่อไปเธอถามว่า ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่เข้าใจผิดว่าเราทำในเรื่องที่เราไม่ได้ทำ และเราพยายามขออธิบายแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่เชื่อหาว่าเราแก้ตัววงเล็บเขียงเราจะบาปไหมคะและคุณพ่อคุณแม่บาปไหมคะ เออคุณพ่อคุณแม่นั้นที่จริงนะไม่บาปหรอกฮะท่านท่านก็ อาจจะมีโมหะไปหน่อยแต่ว่าเป็นกุศลในเจตนานะเป็นกุศลในเจตนาที่ต้องการฝึกปรืออบรมลูกเพราะงั้นถ้าเราแน่ใจเราไม่ผิด เราก็นิ่งเสีย เป็นทีจำนนไปก่อน แล้วเมื่อท่านคลายท่านสบายใจวันหลังค่อยเล่าให้ฟังวันที่ใจท่านสบายนะฮะ ในใจท่านสบายคือว่าถ้าใช้อารมณ์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายแล้วมันใจลำบาก ตอนนั้นพ่อแม่สมมติพ่อแม่ท่านใช้อารมณ์ไปแล้ว แต่เราไปชี้ช็อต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 ไปกันใหญ่เลยไปกระตุ้นอารมณ์ลูกหัวดื้อลูกไม่เคารพลูกไม่เชื่อฟังก็ฟังเฉยๆนะ จะทำใจนั่งฟังมาเฉยๆเราไม่ได้ทำท่านว่าทำเราก็นั่งฟังไปเฉยๆแต่ท่านจะดุจะด่าจะตำหนิคงไม่ถึงกับทุบตีอะไรนะดุด่าตำหนิอะไรก็ฟังฟังวันหลังโอกาสดีๆนะ โอกาสดีๆท่านจิตใจสบายสบาย ฮะลองเรียบๆเคียงๆดูว่าบรรยากาศพอจะพูดจะชี้แจงไหม ถ้าเห็นว่าบรรยากาศมันดีพอก็ขอชี้แจงไปโดยลำดับ คือข้อสำคัญอย่าเถียงนะอย่าเถียงต่อหน้า มันยังไงในสังคมเราสังคมเอเชียโดยเฉพาะสังคมชนบทยังถือในเรื่องนี้มากอยู่ นะแม้จะพูดถึงเรื่องประชาธิปไตยอะไรประชาธิปไตยอะไรมากอะไรมากไปก็ไม่ดีเหมือนกันนะนะ ต้องฟังทางไหน ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี